สุรินทร์ฟุตบอลคลับก็เอาเสื้อนะฮะเอาไปแบ่งใส่ทั้งทีมเหมือนกันนะฮะ คนละวันวันละคนคนละตัวอ่ะไปหมายเลขสิบครับแดนเป็นฝ่ายเขียวของเทพเล่นในครึ่งหลังนะฮะ มีหลอกครับเพื่ออะไรวะเนี่ย ตอนนี้หมายเลขแปดนะครับ เสร็จกันใหม่ครับนี่นะจ่าฝูงครับเก่งนะสุดๆตอนนี้ครับแต่เรามองจ่าฝูงอยู่ครับ ตอนนี้นั่นชมยาสุราก็ต้องช่วยกันวิ่งบี้ครับแล้วแย่งบอลมาสวยกองหน้าเก็บไปได้แม่แต่บอลหลบไม่ดีครับเตะทิ้งเลย โอ้ขึ้นมาที่หมายเลขสิบครับดีคืนกองหน้าหลบเดียวแม่ซ้ายลูกนี้ประตูออกขวา แล้วคว้างยาวครับ ไม่ดี เป็นบอลของทางด้านทีม สุรินทร์ฟุตบอลคลับครับส่งเข้าในแล้วลูกนี้มาแล้วหมายเลขสิบครับเข้าเข้าเข้าประตูมาเอาซ้ำไหมซ้ำไหมไม่ซ้ำครับ มันไส้กูเหรอ นี่กูมากูมาแจกแล้วมันไส้ทำไมวะเนี่ยเปิดทิ้งนะ โอ้โหแล้วดูครับ วางขึ้นมาที่ วีดีโอโอ้โหใส่เสื้อแอร์ครึ่งสนามฮะ ปรึกษาอยู่ไม่ทันแล้วฮะ เบียร์แพงกว่าไม่ทันแล้วฮะ มาแล้ว ผู้รักษาประตูครับ เล่นสั้นๆออกมาทางซ้าย แต่ต้องการลูกแรกก่อนนะท่านชมนาสุรศักดิ์แล้วเปิดมาครับตอนนี้ชมมาโอ้โห แย่งซีนนะหมายเลขยี่สิบห้า เอาตัดไม่ได้ครับเอาแล้วริมเส้นแล้วยัดทันทีเลยทางขวาครับรับไปเลยเบียร์หนึ่งลังไม่เกี่ยวคนละรายการกันเย็ดเป็ดเอาแล้วเข้ากลางมาลูกนี้จะแหวกจะแหวกไม่ทันยังได้อยู่เข้าเตะอัดโอ้โห โอ้โหหมายเลขสิบหันมาด่าเพื่อนอีกแล้วครับ บอกว่าไอ้สัตว์ทำไมไม่รีบเบียร์แล้วกูจะได้กินไหม มาหมายเลขสิบสองครับทุ่มไปให้เซนเตอร์วิ่งไปแล้วทุ่มยาว เป็นลูกเตะมุมเนี่ยลูกเตะมุมนะทางด้านทีมสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับ ตอนนี้สามสองทีมทีมเข้าทีมทีมยิงโอ้โหติดผู้รักษาประตู สูงมากนะผู้รักษาประตูของ
เสื้อเขียวเป็นดีทีมครับเสื้อเขียวดีทีม
อ่า โอ้โหดูประตูครับเรียบร้อย น่าเป็นประตูของด้านทีมสุริยันฟาร์มใช่ไหมครับ อ่าเป็นประตูของทีมทีมนะประตูทีมทีมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ตัวสูงมากนะน่าจะเป็นเหยาหมิงนะ บอลของด้านทีมสุริยันฟาร์มมาแย่งบอลไปได้ครับ มาในชุดแมนยูครับ โอ้โหไปไปแย่งบอลมาครับทางด้านสุริยันฟาร์ม ตอนนี้สามที่หนึ่งก่อนนะตอนนี้ขึ้นมาแม่จะบีบด้วยขาขวาไม่ได้ครับทางด้านสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับ อ่าแล้วเป็นบอล ทางด้านสุริโยทำหมายเลขแปดส่งเอ้าส่งไม่ดีตัดขึ้นไปแล้วครับแล้วไหลมาทางขวาจะเจาะยังไงครับทางด้าน ชมรมกีฬาสุรศักดิ์นะตรงนี้ยิงจากแถวสองก็ออกไป ลูกตั้งเตะขึ้นมาจากประตูครับด้านทีมสุรินทร์ฟุตบอลคลับ ตรงนี้ต้องเปิดยาวขึ้นไปครับ บิดยิงเลยฮะ แต่ประตูนะครับปล่อยแล้วเล่นเร็วทันที บอลมาที่ เป็นลูกออกข้างและเป็นลูกทุ่มทางด้านชมรมกีฬาสุรศักดิ์ แล้วทีมชมรมกีฬาสุรศักดิ์ก็ เข้ากลางมาตั้งกันใหม่ แล้วหยอดมากองหน้าเก็บจะใช้ความเนี่ยดูมีทักษะในการเอาบอลลงที่ไม่ดี คือกำลังจะชมเนี่ยมันออกนะ ทุ่มเล่นเร็วนะ ไปต่อเล่นอะไรริมสนามฮะ นี่ก็เป็นลูก ฟรีคิกนะครับ ทางด้านชมรมกีฬาสุรศักดิ์เลือกยิงลูกนี้มา จับมงเช็คครับไม่ได้นะฮะ ประตูนี่ชี้เลยบอกว่าปล่อยให้มาได้ยังไง เอาละครับประตูครับ เอาแล้วเปิดยาวนะ โอ้โหหลอกยิงครับ แล้วผู้ประตูด้านทีมสุรศักดิ์บอกว่าตรงนี้มันง่ายเกินไป แล้วก็เตะคืนให้ครับบอกไปยิงกูมาใหม่ เอ้าเอ้าไม่ออกนะเออนะครับมาหมายเลขยี่สิบสามก็เคลียร์ครับหม่งเช็คนะ ไม่มีการต่อบอลเพื่ออะไรนะนะ ประตูอีกฝั่งไปอีกฝั่งมากเลย ไม่ต้องมีกองกลางก็ได้นะมีกองหน้ากองหลังพอนะ ไม่เล่นเซปักตะกร้อทุ่มยาวมาโอ้โหเนี่ยจะเอาเวนคิกครับ ไปครับหมายเลขแปดสวนครับ ของบอลอยู่ครับอยู่ครับ ของบอลอยู่ครับเปิดล้อมกรอบสองไม่ได้ฮะเอาละขึ้นมาชมกีฬาสุรศักดิ์ เช็คบอลกันสั้นๆนะ แล้วตัดสินใจเปิดมาเอากองหน้าจับบอลไม่ดีครับโอ้โห ประตูครับ ลองเปิดพุ่งๆบ้างฮะ กองหน้าไถไปกองหลังฮะลูกนี้ สู้ความใหญ่ไม่ไหวฮะ เอาขึ้นมาเอาแล้วครับลูกนี้ยิงมา ไหนฮะ ถามว่าไงฮะเป็นลูก เตะมุมฮะ ด้านทีมชมรมกีฬาสุรศักดิ์เล่นสั้นๆมาไม่ดีครับเกมสวนครับไปครับแล้วมาไปเปิดให้เขายิงโอ้โหนี่เข้าไปแล้วครับตอนนี้นี่เกมตกเป็นของทางด้านทีมชมรมกีฬาสุรศักดิ์โดยสิ้นเชิงครับ ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้มาก็บอลสกัดออกไปได้ดีครับไปเป็นลูกทุ่มทางด้านชมรมกีฬาสุรศักดิ์ทุ่มมากองหน้าไถหัวเข้ามาโมงมาตรงนี้ไม่เข้าครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ เปิดยาวขึ้นมาครับ ดูไปแล้วนะครับ เอาแล้วบอลหลุดมาครับ ดูการหนีเซ็ตบอลกัน ขึ้นมาทางขวาแต่หนีสวยแล้วใช้เหลี่ยมบังโอ้โหเหลี่ยมซุปเปอร์เซฟครับ ประตูบอกตอนนี้ไม่พักเลยครับ แล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหสกัดสวยครับกองหน้าครับเตะทิ้งมากเลย อ้าวแล้วยังไงประตูครับง่วงนอน นะนอนอาบแดดเป็นฮาวาเลยทีนี้ ทา sunblock หน่อยไหม เอานะ หลังโดนกระแทกครับแล้วต้องถอดถุงเท้าเอาสนับแข้งออกมาและชี้ให้ดูว่ามึงมีไฝตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อลาดน้ำครับ ชี้ให้ดูว่าลาดน้ำตรงนี้โดนกระแทกหลังลาดน้ำที่หัวเข่า และสักพักครับแม่งหายโอเค นี่แม่งน้ำสิงครับ นี่น้ำอมฤตครับ นั่นแหละฮะ หายเป็นปลิดทิ้งครับล่าสุดเป็นอัมพาตมาเจ็ดปีลาดน้ำสิงไปสามคืนแล้วหายเลยนะฮะเย็ดเคเดินขอเลยตอนนี้ ไม่น่าเชื่อฮะ นะฮะล้างขา แล้วก็ หายครับสุดยอดประตูครับกรรมการบอกชิดแค่หายจริงไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อครับเอาแล้วประตูครับ นี่ เปิดยาวทันทีครับ บอลลอยโด่งไปมงไว้มาที่สุรินทร์ฟุตบอลคลับสุรินทร์ตกฟอดไม่ดีเอาแล้วไปครับทางด้านของยาวสุรศักดิ์จ่ายไม่ดี สู้กันตรงกลางครับมันทันกันครับคู่นี้ด้านขวาเปิดมาไหนกินไปประตูได้ยิงตรงนี้โอ้โหประตูใช้สายตาเซฟครับ เป็น X-Men ก็ว่าสายตาเซฟบอลนะฮะ ประตูครับเล่นสั้นๆแบ็คซ้ายโอ้โหแม่เล่นเสี่ยงหน้าดูเล่นเสี่ยงหน้าดู ยิงแม่งเลยเนี่ยถ้าไทยหน้ามืดครับแม่ไปเล่นยากๆครับ ประตูด่าเลยครับมึงมาเล่นอย่างนี้พอหลังด่าประตูไอ้สัตว์มึงกระจายสั้นมาคนแรกเลยนะฮะไม่มึงไม่เคลียร์ฮะ เออมึงให้ขี้กูมายังมาด่ากูอีกนะครับประตู ประตูไม่สนใจครับมองครับตอนนี้ เหมือนเดิมครับเปิดให้เขา โอ้ยของหน้าเล่นมาสวยยิงโอ้โหนานๆมาทีแบบนี้เสียวครับ ประตูทำอะไรฮะ มันนะฮะออกจะเตะ อ๋อ เจ็บเข่าเอาน้ำอีกสักขวดนะฮะลาดเข่าเข้าไปฮะ อ่ามันตึงมันตึง มันตึง เอาแล้วมาดูครับตรงนี้ลูกเตะมุมครับเล่นสั้นๆนะสุรินทร์ฟุตบอลคลับสุรินทร์ตัดเข้าในสุรินทร์ยิงไม่ได้ครับติดเอาละสุรศักดิ์สุรศักดิ์เจอสุรินทร์สุรศักดิ์หนีสุรินทร์สุรศักดิ์หลบสุรินทร์ส่งขาลองส่งเข้ามาสุรินทร์ตัดสุรินทร์เจอสุรศักดิ์สุรศักดิ์ลำเกี่ยวสุรินทร์เตะสุรินทร์มงสุรินทร์ฟาวได้ไงสุรศักดิ์บอกไอ้สัตว์กูนอนอย่างนี้ไม่ฟาวก็เหี้ยแล้วกรรมการเรียกมาเรียกมาแล้วบอกว่ามึงลุกยังไอ้เปรี้ยวหันศพถูกจับแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่นี่แหละครับไม่ได้ครับไปครับรับใบเหลืองไปครับเนี่ยรับใบเหลืองครับเราจะปรับกันแปดร้อยบาทแพงกว่าไลฟ์แบนอีกนะ ช่วงนี้ช็อตนะเอานิดนึงเอานิดนึงนะครับ ประกาศนะฮะนมเปรี้ยวเราถูกจับแล้วนะใครอยากรู้ว่าเปรี้ยวเป็นใครผมมีคลิป ไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่เห็นแต่นมกับรอยสัก ใครอยากได้แอดไลน์มา ดูฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนนะ อ่าแล้วสุดหน้ามายิงเองครับแล้วข้างในทำอะไรกันอยู่ฮะ ก่อนรัดฟัดเหวี่ยงครับแม่ชายรักชายครับ เพื่อนกูรักมึงว่ะมีสัมผัสกันนิดนึงแล้วมีก้นด้วยเย็ดแค่กูว่าได้กันคุ้มทองแน่นอนแล้วลูกนี้ลูกนี้ยิงโอ้โหบอลฉลับออกไป การไม่ให้ครับให้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านทีมสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับ ทุ่มยาวขึ้นมาในจังหวะนี้ครับโหม่งไว้ออกไป แล้วลูกนี้ ยังคงเป็นบอลของทางด้านทีมสุรินทร์ฟุตบอลคลับยกไปที่ออกข้างไปนะ ลูกทุ่มครับทางด้านทีมชมรมสุรศักดิ์ทุ่มขึ้นหน้ามา ของหน้าเก็บไว้กับหมายเลขเก้าว่ามีความสูงยาวเข่าดีจ่ายเข้ากลางมาโดนบีบครับโดนบีบเอาตัวรอดได้ดีดูสเต็ปดูสเต็ปจะโยกจะแหวกจะผ่านไม่ผ่านครับ สิบเก้าจ่ายมาโดนต่อยลูกนี้สิบห้ายังพอใจพลิกเข้าซ้ายโดนเตะจากข้างหลังลูกนี้กรรมการบอกว่าฟาวล์สิครับรอที่อะไรเอาแล้วนะเป็นฟรีคิกระยะอันตรายครับ มาใบเหลืองไปอีกแล้วครับพี่เท่พันพกเลยครับแบบนี้กูมีภาพทิกเตอร์คืนนี้นะเดี๋ยวเจอกันเซนเซนเลยนะครับวันนี้นะ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ กำแพงสามคนครับ ยืนถวายชีวิตอยู่ตรงนั้นครับ อัดเข้าไปเลยครับกำแพงมนุษย์ครับมาแล้ว สุรินทร์ฟุตบอลครับครับแม่รับจะบวกประตูที่สามหรือเปล่านี่ได้ประตูจากฟรีคิกมาแล้วในแมตช์นี้ แล้วค่อยๆย่องมายิงปัดประตูต้องปัดเข้าหูได้มงใส่ครับ ประตูขอล็อกล้อครับไอ้สัตว์กูรับแล้ว ยังมงไว้หมายเลขแปดมงแล้วมึนนะมึนนะยังหาทางกลับบ้านไม่ถูกนะส่งเข้ากลางมาทางด้านสุรศักดิ์ทีหลังมาที่ผู้สาและเซนเตอร์มองเหลี่ยมค่อยเล่นมาทางซ้าย จ่ายไปทางขวา หาทางจออยู่เวลาก็ผ่านไปทุกนาทีเรื่อยๆสุรศักดิ์ตัดเข้าในมาเคาะกันอยู่โดนปัด หมายเลขแปดดูเบียร์แดกนะ ขึ้นมาทางขวาตรงนี้แล้วยิงทันที ทุ่มเข้าในมา ของหลังไม่พลาดอย่างนั้นทางด้านสุรินทร์ฟุตบอลคลับนะ ช่วงคืนหลังมาตั้งใหม่เซนเตอร์นะ แล้วยิงโอ้โหเหินไปเซฟครับ แดดเข้าตาผมบอกเลยมันฟุกนะ มาตรงนี้ลูกเตะมุมครับแม่กินยากไอ้ประตูตัวนี้แล้วเปิดมาตรงนี้ เปิดยอดมาอี ทีไม่ดีเอาสิบห้า คือ แล้วแต่ทิ้งครับ โอ้โหนะสมสกอร์สุริยันฟ้าครับหมายเลขแปดกดเลี่ยนๆลูกนี้เหยาหมิงไปรับไม่ทันนะ เดี๋ยวทุ่มเข้ามานะเอาแล้วทางด้านทีมสุรศักดิ์พยายามหาการตีไข่แตกอยู่ครับหมายเลขเจ็ด คืนหลัง ไหลมาเลี้ยวเลี้ยวของหน้าเก็บเอามาเก้าเก้าแล้วหนีเอาตัวรอดก่อนนะเข้าในไม่ดีไปครับสุรินทร์ครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปที่เก้าไปเองไปเองไปอีกไปอีกมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุดนั่นแหละครับถูกต้องมึงต้องเป็นลายริมเส้นครับนั่นแหละฮะวิ่งอย่างนั้น ตรงเข้ามากองหน้าหมายเลขเจ็ดวิ่งโดนสอยโดนสอยสไลด์ไว้แย่งบอลกันมามีกองหลังใช้ความใหญ่ครับมาแย่งบอลไว้ได้ เป็นยังไงฮะตรงนี้ตรงเข้าไปที่หมายเลขเจ็ดโดนผลักนิดนึงเอา สอยดื้อๆเลยนะฮะ ทีทีครับไม่สนเล่นเร็วกรรมการให้เล่นด้วยเรื่องของเรื่องแล้วจับมากองหน้ากองหน้าตบส้มโอ้โหกูขับไปได้สิไปอัดเอาชิบหายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับกรรมการยังไงฮะ ให้เป็นลูก ทุ่มครับสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับ หมายเลขแปดมีทุ่มขึ้นหน้ามาหมายเลขสิบเอ็ดควบไปแล้วอ้าว โอ้โหเบียดกันเบียดกันเบียดกันนี่มันสมเป็นกีฬาลูกชายจริงครับเข้าข้างหลังแล้วแบบนี้ น่าละโอ้โหดูฮะถอยสักพักฮะสักพักฮะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักฮะ กรรมการบอกว่า ออกไปแล้วครับ ทุ่มเข้าในมาแล้วนะสุรินทร์ฟุตบอลคลับ โดนบีบเร็วเหมือนกันโอ้โหดู โอ้โหเหยียบไปดื้อๆเลย นึกว่าขาเพื่อนเป็นคันเร่งหรือเปล่าฮะคนตีนะ โอ้ เหยาหมิงโดนอยู่ นี่แหละฮะสุรินทร์ฟุตบอลคลับเก็บครับ สตาฟเอาน้ำมาให้ฮะผู้เล่นของสุรศักดิ์เอาน้ำไปแดกแล้วครับ เอาอะไรล้างขาวเนี่ย พ่นนะพ่นใส่แม่งเลยที่อมไว้ เออไม่ถามเขาว่าเขาให้กินน้ำหรือเปล่า เดินหนีด้วย สุดยอดนะ มาดูแมนยูไม่เหรอแมนยูยิงครับโอ้โห แมนยูยิงใส่เหยาหลิง อ่าแล้วฟรีคิกครับเซนด้าสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับเล่นลูกสูตร สูตรสูตรดีนะสูตรนี้ใช้ได้ครับเป็นสูตรที่เอาลูกทุ่มนะครับ มาจังหวะนี้ครับ ทุ่มยาวมาจะเช็ดมาอีกทีครับอ่าแล้วประตูเตะยาวๆกองหน้าวิ่งมาใช้หัวเข่ารับบอลแล้วโดนเตะทิ้งก็ไปทีครับบอลจะอัดใส่กล้องกูฮะ เออ มาลูกนี้ ส่งกันสั้นๆครับตัดเข้าในจะแหวกไปเองจะแหวกไปเองนี่ครับหมายเลขสิบ โดนทำฟาวล์ครับ เปิดไปลูกนี้แล้วแม่ โอ้เหยาหมิงกูเจ็บนะ บอกให้ไปเล่นบาสเล่นบาสอย่ามาเล่นบอลนะ อ่าวันนี้ติดตรงนี้แล้วลองยิง ผ่านหน้าปากประตูไป เอาละตอนนี้ยังไง งานนี้เป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมสุรศักดิ์ เป็นลูกทุ่มนะฮะ ชมรมกีฬาสุรศักดิ์ทุ่มคืนและยิงทันที เป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะครับตอนนี้ผ่านหน้าปากประตูไปแล้วเวลาเหลือไม่เยอะครับในแมตช์นี้ สองประตูครับ เปิดยาวประตู ออกไปครับ เปิดยาวไปทีนึงนะฮะแล้วขึ้นมง ออกข้างไปมงแชทเข้าแล้วยิงอะไรมาหนึ่งลูกมาเป็นหนึ่งต่อ รักทีมสุดๆอ่ามาดูกันตอนนี้ครับ หนามสองนี่หมดแล้ว ดูให้ตอนนี้ครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหทำตูทำไว้แล้วเปิดยาวทันทีครับ เซ็นเตอร์แม่ผมมองอีกทีนึงฮะ หมุนอีกทีนึงฮะอย่าอยากให้เราตกนะ นนครับนนนี่คือหลัง เปิดยาวครับกองหน้ามาแล้วประตูรับแล้วนอนครับ ตูเปิดทิ้งอีกทีนึงฮะและเรียบร้อยครับเป็นการแข่งขันครับโอ้โหสุรินทร์ฟุตบอลคลับครับ คว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ไม่ใช่ดีใจขนาดนั้น